เคยลองคิดไหมครับว่าไมโครโฟน อุปกรณ์ที่เราใช้บันทึกเสียง สื่อสารในวิดีโอคอลหรือใช้ในคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ นั้น มีเบื้องหลังการกำเนิดที่เชื่อมโยงกับความเร็วในการสื่อสารขนาดไหน ทำไมมนุษย์ถึงทุ่มเทอย่างหนักในการสร้างเครื่องมือที่สามารถแปลงคลื่นเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าได้ เบื้องหลังที่ไม่เคยรู้คือ กว่าจะเป็นไมโครโฟนที่คมชัดและแม่นยำนี้ มนุษย์ต้องผ่านยุคสมัยที่การส่งเสียงผ่านสายโทรศัพท์ทำได้อย่างยากลำบาก และคุณภาพเสียงก็ย่ำแย่มาก ถ้าวันนั้นไม่มีการค้นพบหลักการที่ถูกต้องในการจับคลื่นเสียง การสื่อสารทางไกล การบันทึกเสียง และอุตสาหกรรมบันเทิงอาจไม่ก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ได้ เกิดขึ้นได้ยังไง และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เสียงของเราสามารถเดินทางไปได้ไกลนับพันกิโลเมตร ใช่แล้วครับ ความสงสัยในพลังของอุปกรณ์ที่สามารถจับคลื่นสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็น แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลังงานที่ควบคุมได้ คือสิ่งที่เราจะมาไขปริศนากันในวันนี้ทำไมไมโครโฟนถึงเป็นยิ่งกว่าแค่เครื่องขยายเสียง วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปถึงต้นน้ำของเรื่องนี้ตั้งแต่จุดแรกสุดกันครับ และนี่คือช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิดที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเบื้องหลังของการกำเนิดของสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เปลี่ยนโลกใบนี้ ย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 โลกกำลังตื่นเต้นกับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่น่าทึ่งที่ทำให้การสื่อสารทางไกลเป็นไปได้ โลกในเวลานั้นสามารถส่งเสียงผ่านสายไฟได้แล้ว แต่มีปัญหาใหญ่คือ คุณภาพเสียงและความดังของสัญญาณที่เดินทางไปถึงปลายทางยังไม่ดีพอ ผู้พูดต้องตะโกนใส่เครื่องส่งสัญญาณ transmitter ที่มีประสิทธิภาพต่ำมาก เพื่อให้ผู้รับได้ยินเสียงที่เบาและมีเสียงรบกวนมาก ปัญหาที่โลกในเวลานั้นเผชิญอยู่ คือการขาดแคลนอุปกรณ์ที่สามารถรับและแปลงคลื่นเสียงที่เบาของมนุษย์ ให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าที่แข็งแกร่งและชัดเจน เพื่อให้สัญญาณนั้นสามารถเดินทางไปได้ไกล หลายสิบหรือหลายร้อยกิโลเมตร โดยที่ข้อมูลเสียงไม่สูญเสียไป การแก้ปัญหานี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขยายเครือข่ายโทรศัพท์ และการสร้างอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชน แล้วอะไรคือจุดหักเหที่นำไปสู่การคิดค้นไมโครโฟนที่มีประสิทธิภาพ มันเริ่มต้นมาจากการแข่งขันทางธุรกิจในอุตสาหกรรมโทรศัพท์ครับ บริษัทโทรคมนาคมขนาดใหญ่ในยุคนั้น ต่างก็ทุ่มเทเพื่อพัฒนาเครื่องส่งสัญญาณที่สามารถจับเสียงได้ดีกว่าเดิม ตัวกระตุ้นที่สำคัญที่สุด คือการที่นักประดิษฐ์เริ่มตระหนักว่า กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การตะโกนให้ดังขึ้น แต่คือการทำให้เครื่องส่งสัญญาณอ่อนไหวต่อการสั่นสะเทือนของอากาศ หรือคลื่นเสียงให้มากขึ้น นี่คือปัญหาต้นทางที่แท้จริง การออกแบบเครื่องมือที่สามารถขยายความเข้มของสัญญาณไฟฟ้า โดยใช้พลังงานของเสียงที่เข้ามากระทบอย่างมีประสิทธิภาพ โอ้ มันเริ่มเพราะแบบนี้นี่เอง ความต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพเสียงของโทรศัพท์ เพื่อเพิ่มจำนวนผู้ใช้งาน คือแรงผลักดันหลักที่ทำให้เกิดไมโครโฟน ไมโครโฟนมีผู้บุกเบิกหลายคนที่ต่างก็เสนอแนวคิดที่คล้ายกันในการแปลงเสียงเป็นไฟฟ้า หนึ่งในกลุ่มผู้คิดค้นแรก ๆ ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาไมโครโฟนที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ คือกลุ่มที่ทำงานกับการใช้คาร์บอนเป็นวัสดุหลัก ไอเดียและแรงบันดาลใจของพวกเขา คือการนำผงคาร์บอนมาบรรจุไว้ในกล่องเล็กๆ เมื่อเสียงมากระทบกับแผ่นไดอะแฟรมที่เชื่อมต่อกับผงคาร์บอน แรงสั่นสะเทือนจะทำให้ผงคาร์บอนอัดแน่นและคลายตัวสลับกัน ซึ่งส่งผลให้ความต้านทานทางไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย และนี่คือหลักการที่สามารถแปลงคลื่นเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าที่แรงและชัดเจนขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไมโครโฟนคาร์บอน คาร์บอนไมโครโฟน นี้ถือเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เครือข่ายโทรศัพท์สามารถขยายตัวได้อย่างมหาศาล เพราะมันเป็นไมโครโฟนที่มีราคาถูกและทนทาน พัฒนาการของไมโครโฟนมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากไมโครโฟนคาร์บอน ซึ่งเป็นที่นิยมใช้ในโทรศัพท์ยุคแรก ๆ แต่มีข้อจำกัดด้านคุณภาพเสียงและเสียงรบกวนอยู่มาก ต่อมาเมื่อความต้องการในการบันทึกเสียงและวิทยุเพิ่มขึ้น ก็มีการคิดค้นไมโครโฟนแบบไดนามิก ซึ่งใช้หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น และมีความทนทานสูง ไม่นานหลังจากนั้น ไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ก็ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเป็นไมโครโฟนที่ให้คุณภาพเสียงที่ละเอียด และมีความไวสูงมากทำให้การบันทึกเสียงในสตูดิโอมีความสมจริงยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมา เทคโนโลยีไมโครโฟนก็ถูกย่อส่วนลงไปในชิปขนาดเล็ก เช่น ไมโครโฟน MEMS ที่ใช้ในสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์พกพาต่างๆ การพัฒนาเหล่านี้ทำให้ไมโครโฟนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องส่งสัญญาณ แต่เข้าสู่ชีวิตประจำวันและงานบันเทิงทุกรูปแบบ ไมโครโฟนเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมการสื่อสารและบันเทิงอย่างสิ้นเชิง เกร็ดความรู้ที่น่าทึ่งคือ ไมโครโฟนคาร์บอนถือเป็นไมโครโฟนที่ใช้แพร่หลายที่สุดในโลก เป็นเวลานานกว่า 100 ปี ตั้งแต่ยุคโทรศัพท์ จนถึงยุควิทยุในยุคแรก ๆ ผลกระทบทางสังคมที่ไม่คาดคิด คือ ไมโครโฟนได้ปลดล็อกศักยภาพของอุตสาหกรรมการบันทึกเสียงและวิทยุทำให้เกิดรูปแบบการสื่อสารมวลชนที่ทรงอิทธิพลทำให้เสียงของบุคคลสามารถส่งไปถึงผู้คนนับล้านได้พร้อมกัน มันช่วยแก้ปัญหาการสื่อสารทางไกลที่ไร้ประสิทธิภาพได้อย่างเด็ดขาด และเป็นหัวใจสำคัญของการมาถึงของโทรทัศน์และภาพยนตร์เสียง สรุปว่าไมโครโฟนเกิดขึ้นมาเพราะความต้องการทางธุรกิจในการปรับปรุงคุณภาพเสียงของโทรศัพท์ และถูกพัฒนาต่อยอดด้วยความก้าวหน้าทางไฟฟ้าและวัสดุ จนกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์สามารถบันทึกและขยายเสียงได้อย่างไร้ขีดจำกัด และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของไมโครโฟน จากผงคาร์บอนในกล่องเล็กๆ สู่เทคโนโลยีบันทึกเสียงที่ละเอียดอ่อนในปัจจุบัน มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความต้องการที่จะส่งต่อเสียงของเราให้คมชัดและไกลที่สุด คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดเสมอ คุณคิดว่าถ้าไม่มีการคิดค้นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ที่มีความละเอียดสูง อุตสาหกรรมดนตรี และการทำวิดีโอคอนเทนต์ในวันนี้จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างไรบ้าง หรือคุณคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ใดอีกบ้างที่เกิดจากการต่อสู้เพื่อปรับปรุงคุณภาพเสียง คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิด ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าครับ